นะคะ ต้มข้าวโพดประมาณสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรัฐจะมาทำให้ดูนะคะ ต้มข้าวโพดเราจะให้เขาตึงตลอดเลยนะคะ ทำยังไงนะคะ สิบห้านาทีแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะ ก็จะมาเทน้ำออกนะคะ แล้วก็เปิดน้ำเย็นเลยนะคะ เปิดน้ำเย็นใส่ข้าวโพดเราเลยนะคะ นะคะ น้ำเย็นจัดนะคะ เปิดน้ำเย็นจัดแช่ข้าวโพดเราเลยนะคะ วิธีนี้ข้าวโพดของเราจะตึงนะ จะไม่เหี่ยวนะคะ จะเอาไว้กี่วันก็จะตึงไม่เหี่ยวนะคะ น้ำเย็นจัดแบบนี้แช่ข้าวโพดไว้นะคะ นะคะ แช่ไว้ในความเย็น เสร็จแล้วข้าวโพดของเราก็จะตึงนะคะ จะไม่เหี่ยวนะ จะเอาไว้สองสามวันก็จะไม่เหี่ยวนะคะ โอเคค่ะ ต้มข้าวโพดให้ตึงสวยน่าทานนะคะ ด้วยวิธีต้มสิบห้านาทีนะคะ แล้วก็ มาแช่น้ำเย็นไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะคะ หรือจะห้านาทีก็ได้นะคะ แล้วความเย็นเนี่ยเขาก็จะไปทำให้ข้าวโพดเราหยุดสุกนะคะ แล้วก็เขาจะตึงนะคะ เราจะทิ้งไว้สามวันสี่วันเขาก็จะไม่เหี่ยวนะคะ ต้มข้าวโพดให้ตึงน่าทานนะคะ โอเคค่ะ ที่รัดแช่น้ำเย็นแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่จานเห็นไหมคะ เห็นผิวเขาไหมคะ ผิวข้าวโพดของเราจะตึงนะคะ นะคะ จะตึงนะคะ ตึงทุกฝักเลยนะคะ เสร็จแล้วเราทานไม่หมดนะคะ ประมาณสามวันสองวันอะไรเงี้ย เขาก็จะตึงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราแช่น้ำเย็นนะคะ แล้วก็เราต้มข้าวโพดนี้เราอย่าต้มนานนะคะ ต้มประมาณสิบห้านาทีนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็พอสุกเสร็จแล้วสิบห้านาทีนะคะ เราก็จะเปิดน้ำเย็นน็อกเขาเลยนะคะ เปิดน้ำเย็นจัดจากก๊อกนะคะ แล้วก็แช่ไว้ประมาณห้านาทีนะคะ เสร็จแล้วข้าวโพดของเรานะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จะผิวตรึงแบบนี้นะคะ นะคะ จะไม่เหี่ยวนะคะ เอาไว้สามวันสี่วันก็ไม่เหี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เคล็ดลับของการต้มข้าวโพดนะคะ ไม่ให้เหี่ยว ไม่ให้เม็ดเหี่ยวนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ จุ๊บจุ๊บ